สวัสดีค่ะ บางพักเนี่ยเราจะเจอข่าวที่เกี่ยวกับนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวที่เขื่อนศรีนครินทร์แล้วก็มีอาถรรพ์คือไปเจออาถรรพ์ที่เกี่ยวกับ ไปเล่นน้ำแล้วก็ จมหายไปแบบไร้ร่องรอยที่ จะเจอร่าง ก็ หลายครั้งที่ได้ฟังข่าวเช่นนั้น พวกเราเองก็มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เกี่ยวกับเขื่อนศรีนครินทร์และก็เรื่องราวที่อยู่ณเขื่อนนี้ที่เขากล่าวถึงที่ว่าเป็นอาถรรพ์เช่นณที่ถ้ำที่เขาเรียกว่า ถ้ำลั่นทมนะคะ ก็เลยอยากนำเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้มาเสนอให้ ผู้ฟังของเราทุกคนได้รับชมรับฟังกันด้วยค่ะ ที่วันนี้จะมาเล่าก็คือเกี่ยวกับตัวเขื่อนศรีนครินทร์เองแล้วก็ถ้ำใต้น้ำนั่นนะคะ เขื่อนศรีนครินทร์เองเนี่ยเดิมชื่อว่าเขื่อนเจ้าเนนบริเวณที่ตั้งคือบ้านเจ้าเนนตำบลท่ากระดานนะแล้วก็อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี สถานที่นี้เป็นสถานที่สร้างชีวิตแล้วก็พรากชีวิตจากคำล่ำลือนะที่มันสุดอาถรรพ์ของณที่ สถานที่นั้นที่เขาเล่าต่อกัน ที่ได้ยินได้ฟังมาเขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรีเลยเป็นแหล่งให้ความรู้เป็นสถานที่ที่ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจทางธรรมชาติที่สมบูรณ์แก่ผู้คนมาเยี่ยมเยือนเช่นแพท่องเที่ยวในอ่างเก็บน้ำ การศึกษาทางธรรมชาติสำหรับเขื่อนศรีนครินทร์เป็นเขื่อนอเนกประสงค์สร้างขึ้นเพื่อช่วยส่งเสริมระบบชลประทานผลิตกระแสไฟฟ้าบรรเทาอุทกภัยอำนวยความสะดวกแก่การคมนาคมทางน้ำและช่วยผลักดันน้ำเค็มที่ไม่ให้เข้ามาในบริเวณปากน้ำแม่กลองยามช่วงหน้าแล้งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำจืดเพื่อส่งเสริมการประมง นอกจาก ขึ้นชื่อในเรื่องแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามแล้ว คำเล่าลือที่ขึ้นชื่อไม่แพ้กันก็เป็นเรื่องของความน่ากลัวและอาถรรพ์เกี่ยวกับสถานที่ลึกลับแห่งนี้ซึ่งลึกลงไปในใต้ผืนน้ำ กับมีเงื่อนงำ และก็เรื่องราวที่ชาวบ้านในบริเวณนั้นได้เล่าประวัติถ้ำลั่นทมที่เกี่ยวที่มันอยู่ที่เขาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่อาถรรพ์ของใต้พื้นน้ำนั้นให้ฟังว่าเมื่อก่อนนะมีสามีภรรยาคู่หนึ่งพ่อแม่ไม่ได้ยินยอมให้ทั้งคู่แต่งงานกันจึงหนีเข้าไปอาศัยอยู่กินกันในถ้ำแต่เมื่อเวลาผ่านไปผู้ชายได้หนีออกไปมี เมียใหม่ผู้หญิงก็เลยผูกคอตายอยู่ภายในถ้ำแล้วก็ร้องโหยหวนอย่างทุกข์ระทมเป็นที่หวาดกลัวของคนที่ผ่านไปมาจึงได้มีการตั้งชื่อแห่งนี้ว่าถ้ำลั่นทม และเรื่องราวที่สุดสยองของอาถรรพ์ถ้ำลั่นทมที่จังหวัดกาญจนบุรีที่ว่าเฮี้ยน นักแล้วก็ฆ่าศพไปนับหลายสิบชีวิตจากคำบอกเล่าของหน่วยกู้ภัยซึ่งเคยนำศพมาจากใต้น้ำเพื่อให้ เมื่อได้เห็นศพก็ทำเอาขนลุกหนักมาก เรื่องราวที่ออกอากาศไปหลาย หลายครั้งหลายคราวที่เราได้ยินกันมาก็คือเมื่อดำไปเจอศพแล้วอ่ะก็จะเห็นผู้ชายแก่ผมยาวแหงนหน้าขึ้นมามองและนั่งอยู่ใกล้ศพหน้าตาเรียบเฉยทำเอาขนลุกขนชันไปตามๆกันนี่คือเรื่องราวที่หน่วยกู้ภัยไปเจอมาที่ใต้น้ำ และก็เป็นเรื่องราวที่ หลายคนที่เป็นคนจังหวัดกาญก็บอกว่า เขาเป็นคนจังหวัดกาญเองก็จริงแต่เขาก็ไม่ค่อยได้เล่นเพราะบางทีเขามองพื้นน้ำแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรอยู่ใต้น้ำเขานึกกลัวแล้วก็บอกว่าอยากเชิญชวนให้มาเที่ยวนะไม่ใช่ว่า สร้างภาพให้มันน่ากลัวเชิญชวนให้มาเที่ยวแต่ไม่อยากให้ลงเล่นน้ำ ให้ชมทัศนียภาพความสวยงาม เนี่ยก็คือเรื่องเล่าที่ ได้ฟังมาแล้วก็ จากการได้ ติดตามชมข่าวแล้วก็เกิด อยากรู้ว่ามันมีอะไรนะที่นั้นก็คือตรงนี้มันเป็น ดั้งเดิมเลยมันเป็นชุมชนมันเป็นป่า มันก็มีคนอาศัยแล้วมันก็เป็นป่านะส่วนมากมันจะเป็นป่าแล้วก็เวลาที่เขาทำเขื่อนเนี่ย มันก็เหมือนน้ำเข้าไปแทนที่ตรงนั้นน่ะ หลายๆอย่างก็จมอยู่ใต้น้ำ แล้วก็มีเรื่องราวที่เป็นอาถรรพ์ก็คือที่เขากล่าวถึงกันบ่อยๆถึงความอาถรรพ์ก็คือถ้ำลั่นทมนั่นเองที่ว่ามี ผู้หญิงที่เขาผิดหวังจาก คนรักเขาแล้วหนีคือหนีมาตอนแรกอะพ่อแม่ไม่ยินยอมก็หนีมาใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ในถ้ำเสร็จแล้วผู้ชายกลับ ไปมีใหม่แล้วก็ทิ้งเธอไว้ก็เลยทำให้เธอผูกคอตายแล้วก็เฮี้ยนมาก แล้วก็เป็นเรื่องราวการเล่านะสืบต่อกันมาถึงความเฮี้ยนณสถานที่ แห่งนี้ซึ่งอยู่บริเวณใต้ผืนน้ำณเขื่อนศรีนครินทร์ค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่ไปเจอมาแล้วก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนได้ยินได้รับชมรับฟังกันค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ว่าเผื่อว่าสังวาลเจอเรื่องอะไรแล้วมาเล่าจะได้ไม่พลาดไงคะหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์และแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับชมรับฟังกันค่ะขอบคุณค่ะ